เราซื้อลอตเตอรี่อันนี้เด้สามศูนย์ศูนย์สามนี่เด้
อ๋อ
เรามาลงมาเฮ็ดหยังตอนนั้นเราก็เลยถือ เราได้จักใบอยู่ตอนนั้น
ผู้ใดมีมีคนถือ
นี่นี่
เพิ่นลงเพิ่นลงมาหนีบ่
ลงมานี่นะเอลงมาแล้วเห็นเราก็ขึ้นไปซื้อลอตเตอรี่มื้อนั้นตอนนั้นจะคือว่านายอำเภอบอกเขามีหยังคือขอนี่
อืม ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนโพไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะก็ เป็นวันที่ ยี่สิบหกเนาะแม่ศรีนะคะ
อืมคือวันที่สิบหก
มากับแม่ศรีนะคะ ก็ จะมาขอ ปู่ ขอปู่เนาะ
อืมขอนี้บ่ให้ขอนี้บ่ให้เอาไป
ฮะ เอาหมองใดสิขอหมองใด
หันบ่ ขอนี้ให้ขอหัน
แล้วแต่แม่ศรีแล้วค่ะสิพาขอหมองนี่หรือหมองนั่นก็ได้
อันนี้บ่
ค่ะ
บ่
ขอโชคกับปู่มันบ่ค่ะ ข้างบนนี่เป็นเป็นโบสถ์ด้วยเนาะแม่ศรีเนาะ
ครับ แม่น
อันนี้จะเป็นโบสถ์ใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะท่านผู้ชมที่จะฉลองโบสถ์ในวันที่ สามสิบนะคะ วันที่สามสิบนี่จะฉลองโบสถ์นะคะ
นี่บ่เฮ้ย
อ่ะอันนี้นะคะ สาธุสาธุนะคะ
อ๋อเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด บัดนี้คิดตัวเดียวขอมื้อน่ะ
ค่ะ ขอมื้อนั้นขอเป็นลาวเนาะค่ะแม่ศรี
บัดนี้ ค่ะมื้อนี้ขอเป็นเลขใหญ่เลขรัฐบาลเด้อมื้อนี้ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าตีนเจ้าถงได้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ลูกหลานสิเฮ็ดบุญวันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ให้ลูกหลานถูกเด้อให้สิบบัญชาหาบันลือได้ลูกหลานสิเฮ็ดบุญนี่
มื้อนั้นก็เกือบถือได้อพี่น้องค่ะก็
เอา
เกือบแตกสามตัวเนาะแม่ศรีเนาะ
จ้า
นะคะตำลาวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ศรีว่า จะขอเป็น
เลขใหญ่เลขรัฐบาลไทยค่ะ
รัฐบาลไทยบ่ค่ะ สาธุสาธุนะคะ
อืม อ๋อ
อันนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำแกบเด้พี่น้อง
ขอเด้อ นี่คือถ้ำแกบนี่คือถ้ำแกบได้ทำบ่ที่แกบออกนะ
เนาะ มองใดขี้แกบออก
นี่นะดอน
เอามองนี่เป็นมองขี้แกบออกติ
แม่น
มันเป็นจะไดมาจะได
ตะปูตะปูแกบออกอยู่ในนี้แหละ
ฮะ อืม
ไหลออกมา
ค่ะ มองนี่ล่ะวะติ เพิ่นเล่าให้ฟังว่าจะได้แม่สีที่ว่าขี้แกบออกมานี่
วัดถ้ำแกบ
มันบุ่นออกมาได้จังได
แม่นจักมันมาแต่ไสแล้วขุนอยู่ทางไหน
มันเหลือเชื่อเด้
อืม เพิ่นเขาก็มาว่าวัดถ้ำแกบล่ะ
คือสิมีแกบออกมาเนาะ
วัดถ้ำแกบแกบก็ออกมาในถ้ำนี้แหละ
แม่นบ่
แกบน่ะอือมันมีโรงสีอยู่ไสเด้เมืองบาดาลเมืองหยังเพิ่นพู้นล่ะ
ฮะ มันเป็นเมืองเมืองเมืองเก่าแม่นบ่
แม่นเมืองเก่าเมืองแก่เพิ่นนั่นแหล้ว
แต่ว่าเราก็บ่รู้ที่ไปที่มาเนาะ
แม่นแล้วเราเฒ่าก็เกิดคันผู้เฒ่าแต่กี้แต่เก่าก็รู้จักหั้นแหล้ว
นะคะ ถ้าผู้เฒ่านี่เขาจะรู้อยู่
เออ
แต่เรารุ่นเรานี่อ่าบ่รู้ชัดเจนเนาะ
รู้จัก เออ
นะคะ คือได้ยินข่าวว่าอั่นมีผู้ใดถูกเลขอยู่นี่แม่ศรี
ไผมาเกิด
นี่แหล้ว
ละเอ้ย
เห็นอยู่นี่เห็นเพิ่นถูกอยู่นี่บ่
ส่งลังนายอำเภอมาเฮ็ดหยังโง่นั้นก็นายอำเภอมีหยังเขาผู้ปอหยังเขาถูกนี่เด้เขาซื้อลอตเตอรี่อันนี้เด้สามศูนย์ศูนย์สามนี่เด้เรามาลงมาเฮ็ดหยังตอนนั้นเราก็เลยถือเราได้จักใบบุตอนน่ะ
ฮะ อ๋อ ผู้ใดมีมีคนถูก
มีมี
เพิ่นลงเพิ่นลงมานี่บ่
ลงมานี่นะเอลงมาเราเห็นเราก็ขึ้นไปซื้อลอตเตอรี่มื้อนั้นตอนนั้นก็คือว่านายอำเภอบ่รึมีหยังรึปอหยังน้อลงมาตอนนั้นถูกกับเขาหลายคนอยู่เดะเขาถูก
อืม ค่ะ อืม ก็ลงมาขอปู่ก็เลยไปเห็นเลข
ซื้อ แม่น
เพิ่นเห็นเลขอยู่หน้าผากนี่บ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นถูกตัวใดคะตอนนั้นแม่ศรี
ศูนย์สามศูนย์สาม
โอ้ตอนเลขออกศูนย์สามนั่นติ
ศูนย์สามสามศูนย์นั่นเด้เพิ่นก็ถูกนั่นเด้
อื ม ค่ะ เอาเด้อพี่น้อง แสดงว่าบางคนที่ลงมานี่อาจจะแบบส่องตัวเลขอยู่นำองค์เพิ่นแม่นบ่
แม่นแล้วแต่โชคไผลาภมัน
นะคะ อืม อันนี้
ไผลาภมัน
น่าจะเป็นองค์จักรพรรดิเนาะแม่ศรีเนาะ
แม่นบ่วะแม่นแล้ววะเนาะ
แม่น ต้องแม่นล่ะ องค์พระจักรพรรดินะคะ
อืม
เจตังว่า แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เด้อ
อืม
แต่ว่าเจตังก็คิดว่าแม่น อันนี้เป็นสถานที่เก่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กะมาขอปู่ขอย่าแต่สมัยน้อยๆก็เคยมาแล่นเล่นอยู่แต่ว่าก็บ่รู้ที่ไปที่มากะดอกรู้แต่ว่าถ้ำแกบถ้ำแกบแม่นบ่แม่ศรี
อืม แม่น
เคยมีเรื่องประหลาดประหยังเกิดขึ้นอยู่แถวนี้บ่แม่
บ่เคยแหล้วบ่เคยมีเดะล่ะมีแต่แกบมันออก
อืม
แกบออกแล้วก็มา
แต่ว่าเจ้าที่อยู่นี่แรงเดะแม่นบ่เพิ่นว่า
หาย
แม่นอยู่บ่
แม่นเด้ถูกหาเราถูก
อันนี้กำลังออก อ่ะเดี๋ยวจะส่อง เพิ่นเห็นอยู่ตรงหน้านี่แม่นบ่เดี๋ยวจะขยายให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
อืม
ผู้ใดมาเขียนเลขไว้อยู่หม้องหน้าผากเพิ่น ตรงมงกุฎเพิ่น แม่ศรีเจ้าเห็นเป็นตัวใดแม่
ห้าศูนย์สามแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อ ห้าศูนย์หนึ่งหรือว่าห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามก็อยู่ถึง
บ่แม่นแปดเก้าบ่
หน้าผากเพิ่น ก็
เจ๊ตังคือเห็นแปดเก้าศูนย์สาม
ก็เขาก็ว่าหาห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์หนึ่ง
อืม
นั่นหน้าผากเรา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เจ๊ตังเห็นเป็นตัวเลขเป็นแปดเก้าศูนย์สาม แม่ศรีเห็นเป็น
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์หนึ่ง
แม่น
ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อพี่น้องคันผู้ใดมักเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าผู้ใดเห็นในคลิปนี้อาจจะเอาไปเสี่ยงในตำลาวก็ได้เนาะแม่เนาะ จะเสี่ยงในตำลาวก็ได้นะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยก็ได้นะคะ อืม แต่ก่อนที่ว่าเพิ่นดูดน้ำ น้ำมันมีจากหม้องนี้บ่
บ่
ฮะ บ่
เมื่อใดอะ
มันมีบ่บ่ทางเทิง
มีน้ำใสล่ะน้ำประปาน่ะ
อ๋อ เพราะ เพราะว่าเพิ่นดูดจากข้างล่างขึ้นไปแม่นบ่
แม่นดูดจากข้างล่างขึ้นมาใส่หนองนี้หนองข้างโบสถ์หลังโบสถ์
อืม อืม
แล้วก็ดูดไปใส่ตัวพุ้นของเรา
อืม
ใช้แล้วก็ใช้น้ำ
มันมีสองหม้องบ่
ตัวนึงก็อยู่ใต้
อันหนึ่งอยู่พุ่น
อันนี้อยู่นี้นี่ใกล้ๆถึงหูเฮานี่นะเห็นนะขอบ
มีสองอัน อื
แม่นแล้วก็ดูดขึ้นมาพักไว้บ่อนี้
ม มันแม่นตกตะกอนซะก่อนแม่นบ่
แล้วก็เอาไปใช้
ใสคักเลยแม่นบ่
ล้างแต่น้ำเนาะ
ข้างบนนี่จะเป็นโบสถ์เด้พี่น้อง ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่ศรีเนาะ
แม่น
นะคะ โบสถ์นี่เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่แม่นบ่แม่ศรี
แม่นเพิ่นแม่นหยังก็เขาเอิ้นว่าแม่นหยังก็ เฮ็ดเป็นซ่อมแซมนะเขาเอิ้นว่าแม่นหยังก็
อืม บูรณะโบสถ์
เออบูรณะโบสถ์ใหม่
ซ่อมแซมแล้วก็บูรณะโบสถ์ใหม่ และทีนี้ก็จะฉลองโบสถ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฉลองโบสถ์วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ ฉลองโบสถ์วันที่สามสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ยกช่อฟ้า สามสิบเอ็ด
ยกช่อฟ้า ฉลองโบสถ์
อืมแล้วก็รอพระ
แล้วก็ บุญพเวท
เอ่อรอพระก่อน
บุญพเวท ไขประตูเล้าบุญเดือนสี่เนาะ
อืม
อ่า ผู้ใดที่อยากจะ เอ่อ ร่วมทำบุญก็ได้นะคะ กะมี เอฟ ซี ร่วมทำบุญมานำนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้กะ เลยทำบุญกับสาวลำวงไปนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ สาธุสาธุเด้อผู้ใดที่เฮ็ดบุญมานำก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะสำหรับสายบุญเนาะที่เพิ่นร่วมทำบุญมานำ ก็ได้ซื้อน้ำไปพร้อมนะคะซื้อน้ำมาถวายทางวัดนะคะแล้วก็ เอ่อซอยค่ารำวงไปห้าร้อยตอนนี้ค่ารำวงได้เท่าใดแล้วแม่
ได้สี่พันห้าค่ะ
ฮะ
ได้สี่พันห้าแล้ว
ยังไม่ครบใช่ไหม
ยังสองหมื่นห้า
อ๋อเหลืออยู่สองหมื่นผุนตัวนี้ เหลือหลายเติบอยู่
เดี๋ยวหดลงมาเลย เดี๋ยวหดลงมาเลยติดหู
<laughs> โหดรถ คานุยานถือเข้าหัวทิ้ง <laughs> ข้างบนนะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเอ่อโบสถ์นะคะ อันนี้ จะอยู่ข้างบนเนาะ ก็จะพาท่านผู้ชม ขึ้นไป เนี่ย เด้อพี่น้อง นี่นะคะ จะฉลองโบสถ์ในวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับ สายบุญนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญกับ ทางวัดเนาะ ก็ถวายน้ำไปนะคะ ห้าร้อยบาท แล้วก็ หมอลำวงอีกห้าร้อยบาทค่ะ อนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะวันนี้ขอรัฐบาลไทยมาฝาก เอฟ ซี นะคะกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดบรรพตสันติวันนะคะหรือว่า วัดถ้ำแกบนะคะจะเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จะอยู่ เอ่อเป็นเนินนะคะท่านผู้ชมเป็นเหมือนภูเขานะคะ นี่ตรงข้างล่างนี่ จะเป็นหมู่บ้านนะคะข้างล่างลงไปนี่ จะเป็นหมู่บ้าน อีกบ้านหนึ่ง อันนี้จะมองเป็นคล้ายๆหน้าผานะคะ วัดเก่าวัดแก่พี่น้อง วัดเก่าวัดแก่นะคะเจ๊ตังก็เคยมาอยู่นี่ละแต่น้อยๆนะคะ บ่แม่นว่ามาอยู่เด้เวลาเทศกาลประเพณีสมัยแต่ก่อนเนี่ย จะเป็นสงกรานต์สงเอ่อหยังบุญบ้านเฮาสินะก็จะย่างลัดขึ้นพากันย่างลัดขึ้นมานี่ล่ะ บ่ได้ย่างขึ้นไปทางถนนใหญ่ สมัยก่อนมีแต่พากันย่างลัดนะคะท่านผู้ชม มันเฮ็ดสะอาดสะอ้านจนแปลนเบิดเลย ได้ไปแม่ศรี
อืม
เอาท่านผู้ชมนะคะ ก็ วันนี้แม่ศรี จุดธูปป้าแต่เป็นจุดงวดที่แล้วมันก็ออกเป๊ะเลยตัวนี้ แม่นบ่
เจ็ดเก้าหก
ฮะ
เจ็ดเก้าหก ห้าหกห้า เจ็ดเก้าห้าบอก ห้าเลยห้ามเหรอ
หืม ห้าเก้าเจ็ด
อืม
เจ็ดเก้าห้า
เก้าห้า
เอาท่านผู้ชมได้แล้วเด้อตัวเลขพี่น้อง เออ แปะไว้หันแล้วเนาะเฮ้ย
อืม
อ่ะสาธุสาธุเด้อปูนะคะ
เจ้าค่ะให้ถือเด้อวันที่หนึ่งที่สามสิบเอ็ดให้เขาเด้อให้นอนหลับฝันดีคันว่าแม่นตัวนี้เลย
ค่ะ
ในความฝันเด้อ ได้เด้อ
แม่สีฝันอยู่บ่แม่สี
ไม่ได้ฝัน
บ่ โอ้
เมื่อยเฮ็ดเวียกเออบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน แต่ว่ามื้อนี้ขอรัฐบาลไทยเนาะ
อืม รัฐบาลไทยโว้ย
อ่ะสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะแม่สีตัวใดเกาะ
เจ็ดเก้าห้าค่ะ
สรุปนะคะก็จะเป็นเจ็ดเก้าห้าส่วนเลขที่หน้าผาก
อืม อืม ห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ห้าศูนย์สามห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าห้า
ศูนย์หนึ่ง
อ่ะสาธุสาธุขอให้โชคให้หมานไปห้างบัน
ค่ะซื้อเอาเด้อ เออซื้อเอาเด้อรัฐบาลไทย
ได้โชคละ ซื้อเอาโลดรัฐบาลไทย
อ๋อ วันที่หนึ่ง
ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากไอเสี่ยงโชคตำเล่าในวันจันทร์ก็ไปเสี่ยงก่อนก็ได้เนาะแม่ศรีเนาะ
โชค ได้
นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาก็
จ้าเจ็ดเก้าห้า
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะวันนี้มากับแม่ศรี มาขอกับ พระองค์จักรพรรดิเนาะพระเก่าแก่นะคะอยู่ที่วัด ถ้ำแกลบนะคะซึ่งวันที่สามสิบเอ็ดนี้จะมีงานบุญนะคะบุญพเวท ไขประตูเล้านะคะแล้วก็ ยกช่อฟ้าอุโบสถนะคะ <laughs> อีหยังอันนี้ตกใจบ่ เฮ้ เอ๊ะ สาธุสาธุค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ย้ำเป็นเพียงแนวทางขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
หัวข่าวว่าเรื่องต่าง
เฮ้ย
คนส่วนพ่อว่าพ่อคนว่า
ย่างไปส้มโบสถ์กัน
เดี๋ยวไปย่าง
ฮะ เหมาะ ท่านผู้ชมนะคะ ก่อนจะลงคลิปลงไลฟ์เนาะ เอฟ ซี มาชม นะคะ ตอนนี้ก็ได้เตรียมงานนะคะ ป้าลมพัดพี่น้อง ลมพัด เนี่ย กำลังจัดงานเตรียมงานนะคะ น่าจะเสร็จแล้ว ถ่ายรูปไปเพิ่งกันนะ ลมพัดยางแรงเลยนะคะ ฉลองโบสถ์ใหม่ ฮะ
ใส่แล้วแล้วร้อยสอง
อ่ะ ใครเข้ามาก็พิมพ์คำว่าสาธุสาธุเด้อพี่น้อง เจตังบ่ได้มาซอยเพิ่นเลยนะคะก็ซอยจะทำบุญ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี กันแล้วกันนะคะ ถ่ายบรรยากาศสวยๆนะคะ ฝาก เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม นะ อาเจ๊เฮ็ดพวงสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
โอ้อันเห็นแล้วผู้เฮ็ดของพี่น้อง ผู้นี้ละติ ผู้นี้ละผู้
ชื่อเสียงโด่งดังให้เด้อ
ชื่อเสียงโด่งดัง ผู้มีโชคลาภพร้อมได้นี่เนาะเจ๊พวง
จ้า ให้กำลังเอาอยู่ในอันหูพญาบึ้งนั่นนะโยหันนะเนี่ยก้อนลงไปแล้ว
อยู่ไส
นั่นนะโยหันมาอืดสาวอย่างที่เบิ้ง
นี่บ่เอาไปใช้แบบนี้ว่า
เอา
ฮะ
แม่มีเอามาให้เอาไว้นี่บ่
โอ้เอาเอาไว้นี่เลยเพราะว่า
ว่าจังไดก่อ พญาบึง
ในน้าอยู่หูโยหันนะ
แน่เอาลงแล้วบ่
อัน เอาลงแล้ว
ได้ตัวใดบ่นี่
มืออืดสาวสิออกบ่มาบุ
บ่แม่นเพิ่นออกแล้วบ่ตอนนี้
นี่หยัง
เคยได้บ่
ถ้าก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้
ครั้งแรก
บึง
ยายแตนเห็นหูเพิ่นก็เลยเอาไปเฮ็ดเบิ่ง
ขอ ขอบึงครั้งแรก แม่นบ่
หูบึงหั้นนะ
อยู่ไส
ไปแม่ศรีเฮาไปเบิ่งกันดูเฮาคือบ่ฮู้เฮามาหลายเทื่อ
แตนเห็น
โอ้คุณนายเห็นบ่
นายแตนเห็น
คุณนายแตนเพิ่นเห็นพี่น้อง หือ
เอ๊ะมันแม่นอยู่บ่นี่
เอาคือน้อยแท้แม่พวง โอ้เอ๊ะ
เอ๊ะมันแม่นอยู่บ่
เอ้ย บ่แน่ใจคือกัน
คันฮู้บึงมันก็เป็นเจแล้วเอ้ยผม
เจอยู่ไหนมันนี่แพงอย่างลงไปมันก็เลย
หยุดหยุดบ่
เอาอันนั้นลงไปหูน้อยเอากระดาษ
หยุดหยุดบ่มันอาจจะเป็นลูกหรือเปล่า
ส่งที่เป็นลูกเพิ่น
ไม่ เดี๋ยวข้าสั่นก็ให้ เอฟ ซี รอลุ้นเนาะ ถึกเลขบ่เจ้งวดที่แล้ว
บ่ถูกเลย
ไม่ถูกเลย
จ้า
งวดนี้มีตัวเลขชอบไหมคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
นะคะปกติเจ๊พวงแล้วก็ดวงเฮงอยู่ตลอดเลยพี่น้องนะคะ
จ้า กันนี้แหล้ววันที่เพิ่นนี่มา
เอาอันใดค่ะ
วันที่สามสิบสามสิบเอ็ดนี่ละมั้งเพิ่น
อ๋อเอาสามสิบสามสิบเอ็ดบ่
บ้านเลขที่เพิ่นกับแปดศูนย์นี่ละมั้ง
แปดศูนย์สามสิบสามสิบเอ็ดนะคะ
บ้านเลขที่วัดเหรอ
ค่ะเป็นบ้านเลขที่วัดเนาะ
คิดว่าเด้อบ่ได้อันบ่ค่อยได้ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าอัน บ่มีดวงบ่ปีนี้
อ๋อพักดวงพักสกอนติ
พักก่อนเดี๋ยวนี้
ดดวงมันห่างไปจักหน่อยบ่
ดวงมันห่างแล้ว
อ่ะข้าสั่นก็ถามติดตามเบิ่งเลขบึ้งเด้อถ้ามาเห็นเจ้พวงก็สิถาถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใด
ถ้าตามมันคุณนายแตนเด้อคุณนายแตนเป็นผู้เฮ็ด
นะคะ แต่คนนายแตนเพิ่นนั่นเป็นผู้เฮ็ดแต่งขันหาขอเนาะ
จ้า
ค่ะ
แม่ขันห้าขอแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ รอเลขบึ้งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมา จะมาเอ่อถามให้นะคะ สอบถามให้เนาะ วันนี้ก็ถือว่าได้มาทำบุญนะคะ วันนี้ถือว่าได้มาทำบุญที่วัดบรรพตสันติวัน ใครที่เห็นในคลิปนี้ก็ เอ่ออย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ท่านเฮงๆรวยๆเด้อ สาธุ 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 โบสถ์ใหม่พี่น้อง โบสถ์เก่าจะว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วนะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ ก็เลขธูปของแม่ศรีนะคะ ที่ขอเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จุดขอในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ตัวเลขนะคะก็ เจ็ด เก้า ห้านะคะ ตัดเล่นก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ส่วนตัวเลขอยู่ตรงบริเวณหน้าผากนะคะ ขององค์พระนะคะ ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์สามถ้าใครอยากตัดเล่นก็สามารถตัดได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ